สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
อาจารย์คะหนูอยากสอบถามว่า ตอนนี้ที่บ้านเนี่ย ยังไม่มีใครตายเลย อยากถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้ว่าพ่อตายหรือลูกตายหรือใครตายเนี่ยเราต้องวางจิตยังไงคะ อุเบกขามันก็ไม่ไหวไหมคะ
ก็พิจารณาไปดิมันวางไม่ได้ก็พิจารณาไปเพราะในเมื่อมันวางไม่ได้ก็พิจารณาไปตามความเป็นจริงใครบ้างล่ะไม่ตาย วันนี้เขาตายวันหน้าเราก็ตาย มันไม่มีใครไม่พ้นมันไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ไง เนี่ยเรียกว่าธรรมดาของโลกเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะมีการเกิดย่อมมีการตาย ถ้าไม่มีการเกิดก็ไม่ต้องมีการตาย ถ้าไม่มีการยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นพ่อเราเขาเป็นแม่เราเราก็จะไม่มีความทุกข์ แสดงว่ามันมีความทุกข์มาจากเรามันเกิดจากการเกิด เพราะเราเป็นเหตุเราเกิดขึ้นมาเมื่อเราเกิดขึ้นมาเรามีพ่อมีแม่เมื่อเรามีพ่อมีแม่เราจึงมีความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือพ่อนี่คือแม่ แล้วเราก็มีความรักความผูกพันความห่วงใยความห่วงหาอาทรว่านี่คือพ่อคือแม่ของเรา ถ้าวันหนึ่งเขาตายจากเราไป
ค่ะ
เราไม่คิดว่าเขาจะตายจากเราไปเราก็เลยมีความสุขดีแต่ถ้าวันหนึ่งเขาตายจากเราไปแต่เขาเป็นของเราเราไม่อยากให้เขาตายไง เราก็เลยทุกข์ใจแสดงว่าความทุกข์ใจมันเกิดต้นเหตุมาจากอะไรอ่ะ เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นของเราใช่ไหมล่ะเอาทำไมคนตายคนอื่นไม่เห็นทุกข์ใจทำไมพ่อแม่ตายทุกข์ใจ มันเกิดจากอะไรล่ะเกิดจากการที่เราไปยึดว่าเขาเป็นพ่อเราแม่เรา ถ้าเรามีอุปทานแบบนี้ยึดแบบนี้แน่นอนมันต้องถึงความทุกข์ พิจารณาแบบนี้ไปตามความเป็นจริง พิจารณาเข้าไปพิจารณาไปเพื่ออะไรเพื่อให้มันจางคลายเพื่อให้มันเกิดความสงบจากความทุกข์ใจ มันจะเห็นตามความเป็นจริงไงโอเคตามนั้น มันเป็นจริงตามนั้นเราก็จะน้อมไปน้อมไปน้อมไปสุดท้ายเป็นไงใจเราก็จะค่อยๆวางได้มันจะคลายออก เศร้าใจไหมแน่นอนมันย่อมเศร้าใจ มันย่อมเศร้าใจแต่มันจะเบาบางลงเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจเหตุปัจจัย เหมือนเราอะโดนเพื่อนด่า แต่เราเข้าใจเพื่อนเราว่ามันด่าเราเพราะมันเจตนาดีเราจะไม่โกรธถูกไหม
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันไอ้คนนั้นไม่ใช่เพื่อนเรามันด่าเราโกรธไหมโกรธเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่เพื่อนเรา เราจึงโกรธนี่ไง แต่ถ้าเราเข้าใจเขาโกรธไหมไม่โกรธเพราะอะไรนี่ไงเพราะเราเข้าใจเข้าใจอะไรเข้าใจตามความเป็นจริงว่าเขาเจตนาดีกับเรา นี่ไง
ค่ะ
อาการเดียวกันกับการที่ เมื่อคนในครอบครัวเราเสียชีวิตไปแล้วเราพิจารณาเมื่อถึงชีวิตเราก็พิจารณาไปตามความเป็นจริงทุกคนมันต้องตาย พิจารณาแต่เวลาคนตายมันไม่ตั้งสติไงประเด็นอ่ะฟูมฟายร้องไห้จะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอ อดรนทนไม่ได้เพราะอะไรมันขาดสติ มันไม่มีสติรู้เนื้อรู้ตัวมันไม่ตั้งสติไงเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ที่ดีที่สุดคืออะไรฝึกตั้งแต่ยังไม่มีใครตาย พอเวลามีคนตายจริงๆอ่ะมันจะวางใจได้มันจะทุกข์น้อย แม้มันจะร้องไห้มันก็จะร้องไห้อยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็วางลงได้ แต่ถ้าไม่เคยฝึกเลยอ่ะเวลาเจอเข้าจริงอ่ะโอ้ย
ค่ะ
เป็นเดือนๆก็ยังวางไม่ลงมันก็จะทุกข์ไปอย่างนั้นอ่ะแช่อยู่ในอารมณ์ของอกุศลไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นฝึกตั้งแต่ยังไม่ตายฝึกใจเนี่ยฝึกพิจารณาตามความเป็นจริงเนี่ย ฝึกมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยฝึกไปตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีใครตาย